กูบอกแล้วไงว่าถ้าจะขึ้นรถเนี่ยต้องมาขึ้นที่วินกูเท่านั้น
เอาพี่พี่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะเอากุญแจแล้วผมคืนมาเลยนะ
กูไม่ให้ ทำไมไม่อยากมีปัญหาเหรอ
แต่มันเป็นกุญแจรถของผมพี่ เอามานี่
ไป ไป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  ไป ไป
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ค่ะช่วยด้วยค่ะเขาทะเลาะกันอยู่พี่ช่วยหน่อยเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 แยกแยะเดี๋ยวนี้
เอ้ย
ไอ้ธันวา มีเรื่องอะไรกันวะ ไหนบอกไปรับลูกค้าไงทำไมมาฟัดกับไรเดอร์อยู่ตรงนี้
ก็มันมาแย่งลูกค้าเราถึงถิ่นเลยนะเว้ย
ใจเย็นก่อนครับพี่ผมไม่ได้มาแย่งลูกค้าพี่พี่เข้าใจผมผิดแล้ว
เดี๋ยวฉันไปซื้อของแป๊บนึงนะรออยู่ตรงนี้แหละ
มีอะไรหรือเปล่าพี่
มึงอะไรมีปัญหาอะไร ถึงได้กล้าไม่แย่งลูกค้าถึงถิ่นกูเนี่ย
ผมเปล่านะครับคือผู้หญิงคนเมื่อกี้เขามากับผม
มึงไม่ต้องมาอ้างเลย ในซอยนี้มันถิ่นกู พวกไรเดอร์ห้ามเข้ามารับลูกค้าเว้ยมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ คือผมแค่มาจอดรอคนเฉยๆเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว
ยังจะมาเถียงอีกนี่มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับเรารีบไปกันเถอะ
จะไปไหนกันไม่ได้ทั้งนั้น
ในเมื่อพี่ไม่ให้ผมจอดผมก็จะรีบไปให้อยู่นี่ไงพี่ต้องการอะไรอีกวะ
ก็มึงมาแย่งลูกค้ากูกูจะปล่อยให้มึงไปง่ายๆได้ไง คุณก็เหมือนกัน จะขึ้นรถเนี่ยทำไมไม่มาขึ้นที่วินผมไปเรียกผู้ไรเดอร์ทำไม
แล้วยังไงอะคุณถ้าคุณอยากได้ลูกค้าเนี่ยก็หัดทำตัวให้มันดีๆสิเล่นมักกะมันทพานใส่คนอื่นแบบเนี้ยใครมันจะอยากไปใช้บริการคุณอะ
แต่ที่นี่มันถิ่นของผมถ้าคุณจะเรียกรถคุณต้องมาขึ้นที่วินของผม
ก็ผมบอกพี่แล้วไงว่าผู้หญิงคนนี้เขามากับผมแล้วจะไปให้ขึ้นวินพี่ได้ยังไง
กูไม่สน ในเมื่อเขามาขึ้นในเขตกู ลูกค้าก็ต้องเป็นของกู ไม่งั้นมึงกับกูได้มีปัญหากันแน่
เฮ้ย
คือที่ผมให้พี่คนนี้ไปกับพี่ไม่ได้อะก็เพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าแต่เขาเป็นพี่สาวผม แล้วอีกอย่างหนึ่งอะผมเป็นไรเดอร์ส่งอาหารพี่จะแย่งลูกค้าพี่ได้ยังไงอะ
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรก ทางนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องขอโทษเองด้วยแล้วกันที่เข้าใจผิดอะ
เดี๋ยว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  นี่กูงงไปหมดละ ที่มึงมาฟัดกับน้องเขาเป็นหมาแบบเนี้ย เพราะมึงเข้าใจน้องเขาผิดงั้นเหรอ
ง่ายไปเนาะคุณ ทีเมื่อกี้ยังทำตัวกลางอยู่เลย คุณใหญ่มาจากไหนหรอ ถึงได้ชอบบังคับขู่เข็นคนอื่นเขาไปทั่วแบบเนี้ย น็อต พี่ว่าเราแจ้งตำรวจให้มาจัดการเรื่องนี้ดีกว่า ขืนปล่อยคนแบบนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวก็เคยตัวแล้วก็ไปทำกับคนอื่นอีก
เออนี่คุณคุณครับมันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไหมล่ะครับอย่าถึงต้องแจ้งตำรวจเลยใจเย็นก่อนสิครับคุณเรื่องแค่นี้เองอย่าคิดมาก
ทีนี้เสียงอ่อนเชียวนะพี่เมื่อกี้ยังนักเลงใส่ผมอยู่เลย ที่จริงผมก็รู้ว่าที่เนี่ยเป็นถิ่นของพี่แต่พี่ก็ควรดูให้แน่ใจก่อนไหมว่าผมมารับลูกค้าหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่มาเอะอะโวยวายหาเรื่องไม่ฟังเหตุผลกันแบบนี้
ไอ้ธันวา นี่กูเตือนมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าใจร้อนขาดสติ นี่ถ้าเกิดน้องเขาไปแจ้งความขึ้นมาเอาข่าวใหญ่โตขึ้นมา จะมีลูกค้าที่ไหนมาขึ้นวินที่เราอีก มึงเคยคิดบ้างไหม ยังไงพี่ก็ต้องขอโทษพวกน้องแทนเพื่อนพี่ด้วยแล้วกันพอดีช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะน้อยมันก็เลยเครียดไปหน่อย
เออแต่ที่กูใจร้อนเนี่ย มันก็เพราะว่าผลประโยชน์ของวินเรานะเว้ยถ้าเกิดลูกค้าไปเรียกรถในแอปหมดอะแล้ววินเราจะอยู่ยังไง
ฉันเข้าใจนะคะ แต่คุณก็ต้องเคารพการตัดสินใจของลูกค้าด้วยเหมือนกัน ยิ่งคุณทำแบบเนี้ย ลูกค้าก็ยิ่งไม่อยากมาใช้บริการวินประจำไปกันใหญ่อะ ฉันหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้คุณคิดได้นะคะ พี่ว่าเราไปกันเถอะ พี่ไปทำงานสายแล้ว
งั้นผมขอกุญแจรถผมคืนด้วยครับ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าพี่จะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นอีกนะครับ
ถ้างั้นเนี่ยพี่ก็ขอโทษน้องด้วยแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรครับ
ธันวา กูว่าที่น้องเขาพูดก็ถูกนะเว้ยถ้าเราบริการลูกค้าด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบลูกค้าเหมือนในข่าว กูว่ายังไงลูกค้าก็ต้องเห็นความดีของเรากลับมาใช้บริการวินเหมือนเดิมแน่นอน
ได้เว้ย ต่อไปเนี้ยกูจะพยายามไม่หัวร้อนแบบนี้อีกแล้วไปเว้ย เราไปรอรับลูกค้ากันดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปได้จบลงแล้วนะครับถ้ารู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ชอบวะชอบเก่าน้ำ
ผู้ชายคนนั้นจะทำร้ายร่างกายฉันนะ ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันเนี่ย เดินตามฉันมาทำไม ท่าทางก็ไม่น่าไว้ใจ โทรเรียกตำรวจดีกว่า มันมาหมดเลยตัวนี้เนี่ย ไม่นะ อย่าทำอะไรฉันนะ ฉันไม่อย่าขอร้อง
คุณอย่าเสียงดัง เดี๋ยวพวกมันได้ยิน
ฮัลโหลแก ไว้เจอกันที่โรงแรมเลยนะ ตอนนี้ฉันออกมาหาอะไรกินอะ แค่นี้ก่อนนะ พอดีแบตฉันจะหมดอะโอเค โอเค ไว้เจอกัน
ว่าไงจ๊ะน้องสาว ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
ไปไหมจ๊ะ
เฮ้ย ไอ้แว่น มึงเห็นอะไรป่ะ
ทำไมวะ
นั่นมันลูกสาวเสี่ยชัยนี่หว่า เข้ามาในเมืองตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นั่นดิ เห็นว่าไปอยู่ต่างจังหวัด กลับมาแล้วเหรอ
อย่างนี้ก็อ้อยเข้าปากช้างดิวะ
ทำไมวะเพื่อน
โถ่เว้ยไอ้ถึก มึงลองคิดดูดิวะ ถ้าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของไอ้เสี่ยชัยมันหายตัวไปเนี่ย ยังไงไอ้เสี่ยชัยมันยอมเปย์จนหมดตัวเว้ย มึงจับตาดูมันไว้ให้ดีนะเว้ย ถ้ามันออกไปจากตลาดเมื่อไหร่ มึงรวบตัวมันได้เลย
จัดไปดิวะเพื่อน
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอร้องว่ะ
เฮ้ย วะเฮ้ย ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันจะทำอะไรของมันวะ
เฮ้ยอย่าไปสนใจไปเถอะ
ใจเย็นนะครับคุณผู้หญิง
ผู้ชายคนนั้นจะทำร้ายร่างกายฉันนะ
ไม่เป็นไรนะครับคุณ พวกเรามาช่วยแล้ว เดี๋ยวมึงเอาตัวนี้ไป ทางนี้เดี๋ยวกูจัดการเอง
มานี่
ไม่นะไม่
มานี่ดิ
โอ๊ยไอ้แว่น มึงทำเบาๆหน่อยได้ไหมวะเดี๋ยวของมีตำหนิมันเสียราคาหมด
เออกูรู้แล้วนะไปลุก
มึงปล่อยตัวผู้หญิงอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยน้อง อยากเป็นฮีโร่เหรอ พี่ว่าน้องอย่าเสือกดีกว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัว
มึงคิดว่ากูจะกลัวพวกมึงเหรอไอ้พวกโจรกระจอกรังแกได้แม้แต่ทั้งผู้หญิงไอ้หน้าตัวเมีย
นี่มึงอยากลองดีกับกูเหรอฮะ โอ๊ย ชอบวะชอบเก่าน้ำมึงเก่าน้ำมึง เก่าเก่า เฮ้ย มือไม้หลัง ไปผมไม่ไปไป
มาเนี่ย
ฉันบอกให้ปล่อยไง
ถ้ามึงไม่หยุดร้องอ่ะกูจะตบมึงจริงๆด้วย
แน่จริงก็มาดิเก่งแต่กับผู้หญิงไอ้หน้าตัวเมียเฮ้ย
ลิ้นเยอะนักนะมึงอ่ะ เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
ไป ไปกูดิวะรวบตัวได้สักทีนะไอ้พวกสองโจรชั่ว จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ยหนีไม่รอดแน่ไปเอาตัวมันไป
เกมเฉย
คุณเป็นไงบ้างครับบาดเจ็บตรงไหนไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่เชื่อฟังคุณตั้งแต่แรกอะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
คือตอนแรกฉันเห็นว่าคุณเดินตามฉันแล้วทำท่าทางแปลกๆฉันก็กลัวว่าคุณจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายฉันนะคะ
คืออย่างนี้ครับ คือผมได้ยินพวกคนร้ายแม่งคุยกันว่าจะจับตัวคุณไปเรียกค่าไถ่ตั้งแต่อยู่ที่ตลาดแล้ว ผมก็เลยรีบจะเดินไปบอกคุณให้คุณรีบโทรแจ้งตำรวจ และที่ผมปิดปากคุณอ่ะผมกลัวพวกมันจะได้ยินแล้วก็ไหวตัวทันซะก่อน
ก็ก็ฉันตกใจไงคะ แถมหน้าตาคุณก็
คือ
คือคือฉันไม่ได้บูลลี่นะคะ
คือหน้าตาของผมอ่ะมันไม่น่าไว้วางใจใช่ไหมล่ะครับ อย่างว่าแหละ พวกคนร้ายพวกนั้นดันหน้าตาดูดีกว่าผมซะอีก แต่ว่าคนเราสมัยเนี้ย ดูกันที่หน้าตาอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ ถ้างั้นเนี่ยคุณให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นประสบการณ์กันแล้วกัน คนเดี๋ยวนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ เห็นหน้าตาดีๆแบบนั้น เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย ยิ่งคนเป็นผู้หญิงด้วย ผมว่าทางที่ดีอ่ะเวลาคุณจะไปไหนมาไหนระวังตัวให้มากกว่านี้จะดีกว่านะครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน ถ้าไม่ได้คุณ ฉันคงแย่แน่ๆเลยค่ะ ฉันคงเข็ดอีกนานเลย คือ ฉันมาจากนอกเมืองค่ะพอดีมางานแต่งเพื่อนแถวนี้ฉันก็เลยไม่ค่อยตาสีตาสาอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ
แล้วนี่คุณจะไปไหนให้ผมไปส่งไหม
เออ คือคือฉันไว้ใจคุณได้จริงๆใช่ไหมคะพอดี ฉันระแวงไปหมดแล้วอะค่ะ
นี่ ผมอุตส่าห์ยอมเจ็บตัวช่วยคุณแท้ๆ คุณกลับมาระแวงผมซะเนี่ยนะ โอ้โห ลุงนี้ผมให้คนร้ายจับตัวคุณไปซะก็ดี
จริงด้วยฉันขอโทษค่ะ ฉันขอ
ผมล้อเล่นนะครับ มาเดี๋ยวผมไปส่งไปคนเดียวมันอันตราย
ขอบคุณค่ะ